อะไรบ้างดี ลงพื้นที่แล้วกันนะ
ไปพร้อมไปพร้อม ได้ยังได้ไหมได้แล้วได้แล้ว
ให้พี่พูดไปเลยว่าหรือถามมา
ขอบคุณนะคะ รถหนึ่งก็ดีค่ะ
โอ้นี่มาเยอะแบบไม่น่าเชื่อนะขนาดวันเสาร์
ยังไม่ถึงหกโมงเลยคนมา
ได้ยินไหมเนี่ยเสียงมันกวนไม่เป็นไรเนอะได้อยู่นะ
เสียงดังอยู่พอสมควร บรรยากาศการลงพื้นที่วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อวันนี้ดีนะครับว่าผมกับดรการดีก็มาช่วย ผู้สมัครลงที่เขตมีนบุรีสะพานสูงโดยรวมประชาชนก็ตอบรับดีมากแล้วก็หลายคนก็บอกว่าเป็นสมาชิกประชาธิปัตย์บางคนที่ไม่ได้เป็นก็บอกว่าเดี๋ยวคราวนี้อยากจะกลับมาช่วยหัวหน้าอีกครั้งหนึ่งก็โดยรวมก็ชื่นใจทั้งผมทั้งดรการดีแล้วก็ทางน้องการด้วยครับ
ค่ะผู้ประชาชนบอกว่ากทมฟ้าต้องฟื้นนะคะ
ใช่เมื่อกี้มีหลายคนบอกเลยคือเราสโลแกนเราไม่เทาใช่ไหมฟ้าใหม่แต่ว่าเมื่อกี้พี่ๆหลายคนก็บอกว่าวันนี้ฟ้าต้องฟื้นแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมให้กับผู้สมัครด้วยครับ
แต่ว่าคนก็มองค่ะว่าทั้งคุณสกลทีเองกับคุณขิงเอกนัฏนะคะเป็นฐานเสียงเดียวกันจะเป็นการตัดคะแนนกันเองหรือเปล่าอะค่ะ
ผมว่าไม่อันนี้คือต้องให้พี่น้องประชาชนตัดสินคือว่าเดิมเราอาจจะอยู่ พรรคเดียวกันมาก่อนแล้วก็เคยทำกิจกรรมทางการเมืองร่วมกันนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็อาจจะจุดยืนก็แตกต่างกันผมก็เลือกที่จะกลับบ้านมาช่วยทางนี้ผมคิดว่าหลังจากนี้ผมว่าพี่น้องประชาชนก็คงดูชุดนโยบายของแต่ละพรรคว่าเป็นยังไงแต่ว่าอย่างของประชาธิปัตย์เนี่ยก็ขายเสมอเลยว่าคนทำเป็นทั้งพี่กรณ์ทั้งหัวหน้าพิสิทธิ์ทั้งดรการดีเนี่ยก็เป็นผู้ที่ผ่านการบริหารทั้งภาครัฐเอกชนมาอย่างอย่างคร่ำวอดนะครับรวมถึงผมเองก็เคยบริหารท้องถิ่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการทำนโยบายหรือแก้ปัญหาตอบโจทย์พี่น้องชาวกรุงเทพเนี่ยผมมั่นใจว่าของประชาธิปัตย์เนี่ยเราไม่แพ้พรรคไหนแน่นอนครับ
อย่างกทมเองค่ะจะเห็นนโยบายอะไรที่โดนใจคนกทม
ของนโยบายประชาธิปัตย์เนี่ยผมว่าในกรุงเทพก็จะเน้นไปในเรื่องของการแก้จนซึ่งทางดรการดีกับพี่กรณ์และหัวหน้าเนี่ยได้ได้ระดมสมองคิดกันนะครับแต่ส่วนของทีมกรุงเทพที่เป็นท้องถิ่นเนี่ยทางเราก็มองว่าปัญหาเรื่องขยะเรื่องการจราจรแล้วก็เรื่องอากาศเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญซึ่งก็รอรายละเอียดของชุดของพรรคประชาธิปัตย์ที่จะออกมาเรื่องนโยบายครับ
ในในกทมนี่ก็มีการแข่งขันกันอยู่ เรามีความกังวลหรือว่ามีอ่านโยบายอะไรเด็ดๆที่จะสามารถทำให้แบบกทมอ่าพรรคประชาธิปัตย์นำอ่าเอาพื้นที่กทมกลับ ลับคืนมาได้อะค่ะ
คือหัวหน้าท่านได้เคยพูดนะว่ากรุงเทพนี่เป็นพื้นที่ปราบเซียนคือไม่มีใครเป็นเจ้าของคะแนนเสียงคนกรุงเทพได้อย่างมั่นคงยั่งยืนมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่คราวนี้เนี่ยทางหัวหน้าท่านทางพรรคก็ได้ขายเรื่องการสุจริตซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของนโยบายทุกอย่างเพราะว่าถ้าปราศจากเรื่องการเมืองสุจริตเนี่ยผมคิดว่าการเมืองต่อไปเนี่ยมันทำทำได้ยากแต่ส่วนนโยบายหลักๆที่ผมคิดว่าที่ผมได้เรียนสักครู่เนี่ยว่าทางเราเนี่ย เอ่อเคยทำและเคยบริหารกันมาเรารู้อย่างเช่นเรื่อง จราจรอย่างเรื่องการลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าเนี่ยเราจะพยายามเสนอนโยบายทุกอย่างเนี่ยให้เป็นเป็นตามจริงที่สุดคือจะไม่รบกวนภาระทางงบประมาณมากและทำให้ยั่งยืนคืออาจจะไม่ได้หวือหวาเป็นตัวเลขแบบต่ำมากแต่ว่าเราขอยืนยันว่านโยบายของเราเนี่ยทำได้จริงแล้วก็ยั่งยืนคือเราอยากให้นโยบายที่เราออกมาเป็นชุดเนี่ยมันอยู่ได้นานไม่ใช่แค่ทำได้แค่ปีสองปีกวนภาระงบประมาณแล้วก็ทำต่อไม่ได้ครับ
หลายคนก็วิเคราะห์ว่าอาจจะมีการแข่งขันกันกับพรรคประชาชนในพื้นที่ของกทมตรงนี้เรามองไงบ้างคะ
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วแข่งทุกพรรคแต่ถ้าถามตัวผมเองนะด้วยประสบการณ์ที่ที่เคยทำการเมืองกรุงเทพมาเกือบยี่สิบปีเนี่ยพรรคประชาชนโดยพื้นฐานคะแนนก็มาจากอดีตคนที่เคยรักประชาธิปัตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันที่หัวหน้าวิสิทธิ์กลับมาแล้วเรามีทีมบริหารใหม่เนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยคนที่เคยเลือกประชาธิปัตย์แล้วก็ไปเลือกพรรคประชาชนในการเลือกตั้งสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องหันมามองแหละแต่ทีนี้อยู่ที่ว่าโค้งสุดท้ายในอีกสามสิบกว่าวันเนี่ยเราจะทำความมั่นใจให้กับประชาชนเขาหันกลับมาเลือกเราได้ยังไงครับ
ยืนยันว่ายังไงฟ้าก็ต้องฟื้นในพื้นที่กทมใช่ไหมคะ
ก็จากโพลที่ผ่านมาเนี่ยผมส่วนตัวนะผมมั่นใจว่ามันดีขึ้นขึ้นแน่นอนเพราะว่าจากการลงพื้นที่แล้วก็เสียงตอบรับรวมถึงคนใกล้ตัวเนี่ยผมว่ามันมันดีขึ้นหลายเท่านะครับผม
ค่ะแล้วในกทมหวังกี่ที่นั่ง
โหอย่างที่บอกคือหัวหน้าบอกอยากได้หมดคือตัวผมเองเนี่ยประเมินด้วยความเป็นจริงผมว่าจากโพลณวันนี้เนี่ยมันอยู่ที่น่าจะประมาณสักสิบบวกลบแต่ว่าหลังจากนี้อย่างที่ผมบอกคือว่าอีกสามสิบกว่าวันเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าพรรคจะมีอะไรออกมาแล้วก็กระแสทางประชาชนจะเป็นยังไงมันต้องดูเพราะกรุงเทพเนี่ยผมว่า มันจะตัดสินกันอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายอาทิตย์สองอาทิตย์สุดท้ายครับ
มั่นใจว่าจะเจาะพื้นที่ของพรรคส้มที่เคยได้คราวที่แล้วได้
ขอมั่นใจเหมือนที่ผมเรียนสักครู่เนี่ยว่าคะแนนของพรรคส้มเนี่ยพื้นฐานหลักๆก็ถ้าถ้าไปดูถ้าไปดู รายละเอียดนะครับปีหกหกเนี่ยก็เป็นคะแนนประชาธิปัตย์เทไปเป็นคะแนนจากอนุรักษ์นิยมเทไปเยอะมากซึ่งณวันนั้นเนี่ยก็บริบทก็ต่างจากวันนี้นะครับซึ่งวันนี้ทางหัวหน้าวิสิทธิ์ได้ได้กลับมาผมคิดว่ามันก็สร้างความเชื่อมั่นให้อดีตคนที่เคยรักประชาธิปัตย์และคนที่กำลังมีสิทธิ์เลือกตั้งใหม่ก็หันมามองพรรคเราครับ
ถามถึงกรณีที่คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติค่ะออกมาโพสต์เองว่ายังไม่ทันเลือกตั้งเองก็มี
ครับ
กลุ่มคนนะคะบอกว่าให้เลือกคุณอเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
แลกกับ ยี่สิบ ล้านนะคะ
โอ้อันนี้คือเราต้องอย่างที่ผมบอกไงว่าหลักของประชาธิปัตย์ก็คือการเมืองสุจริตคือถ้าเราปล่อยให้การเมืองแบบนั้นยังอยู่โดยเฉพาะในช่วงสิบปีหลังมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆผมคิดว่าประเทศในอนาคตมันไปต่อไม่ได้แน่นะครับคือมันก็จะเป็นวงจรอุบาทซ้ำไปซ้ำมาก็คือว่าออพอได้อำนาจรัฐปุ๊บก็ทุนจากไหนก็ไม่รู้มาก็มาซื้อสสให้โหวตมันก็กลับวนไปวนมาก็เอาเงินจากนอกระบบเข้ามาการเมืองไม่มีทางดีแน่นอนครับ ต้องการดีหน่อยไหม
อยากจะเสริมเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะในการที่จะเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประเทศไทยและที่สำคัญเราควรจะมองนโยบายที่เป็นจริงได้และทำได้ทำได้จริงและทำอย่างรอบคอบและที่สำคัญเมื่อทำแล้วเนี่ยไม่ได้ส่งผลเชิงลบกระทบในระยะยาววันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนชาวไทยเรามีจุดเจ็บเหมือนกันในเรื่องของเศรษฐกิจแต่วันนี้ถ้าเกิดในเรื่องของการแก้ในลักษณะของนโยบายระยะสั้นเราอาจจะทำภาระของเรามันไม่ถึงไหนและทำให้เกิดภาระลูกหลานต่อไปได้อีกอยากให้ชวนมองค่ะว่านโยบายจากคนทำเป็นทั้งคุณกรณ์ที่เป็นอดีตกระทรวงการรัฐมนตรีกระทรวงการคลังคุณอภิสิทธิ์ที่เคยบริหารประเทศมาแล้วแล้วก็มีความภาวะผู้นำที่ชัดเจนในระดับของ ในเวทีโลกวันนี้ถ้าเกิดเราจะมุ่งเป้าในเรื่องของการแก้จนอันที่หนึ่งค่ะเราต้องลดค่าใช้จ่ายของประชาชนของเราให้ได้นั่นคือค่าใช้จ่ายที่เราสามารถทำได้ลดภาระในเรื่องของพลังงานลดภาระค่าเดินทางและที่สำคัญก็คือไปลดภาระของการสูญเสียโอกาสอย่างเช่นคุณแม่ที่ต้องดูแลลูกและเติบโตไปเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพสูง นโยบายของประชาธิปัตย์ก็มีความชัดเจนว่าเราชดเชยการทำงานของคุณแม่เนี่ยตลอดทุกในหนึ่งช่วงปีแรกทั้งสิบสองเดือนเดือนละ ห้าพัน บาทรวมกันหนึ่งปี หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะเพราะเดือนแรกครั้งแรกเนี่ย ห้าพัน ไปแล้วอันนี้ในมุมคิดนะคะนโยบายคือหนึ่งในการลดค่าใช้จ่ายและประเด็นที่สองก็คือเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยโดยมองที่ว่างานใหม่ๆงานที่ดีสำหรับเรานั้นเนี่ยมันก็จะเป็นจุดเปิดที่จะทำให้เราเนี่ยได้หางานแล้วก็มีรายได้ใหม่ๆนั้นมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นนโยบายของเราที่เราดำเนินการและทำการวิเคราะห์กันมาเนี่ยมองในแง่ของจุดเจ็บของแต่ละท่านที่ไม่เหมือนกันวันนี้เราอยู่ใน Gig Economy ที่มีคนที่ทำงานเป็นฟรีแลนเซอร์อยู่มากมายเรามองถึงความมั่นคงทางการอาอาชีพแล้วก็การสร้างรายได้อย่างยั่งยืนของคนหลากหลายกลุ่มค่ะ อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยซึ่งมองและทำความเข้าใจกับนโยบายกันให้ลึกซึ้งและมองให้เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยสามารถแก้ปัญหาในปัจจุบันได้จริงและที่สำคัญสามารถสร้างความยั่งยืนของรายได้และความมั่นคงของประเทศได้จริงค่ะ
นโยบายคนละครึ่งอะค่ะเป็นนโยบายที่ประชาชนชื่นชอบถ้าพรรคประชาธิปัตย์ได้เป็นรัฐ
รัฐบาลจะมีการทำนโยบายนี้ไหมคะ
ค่ะจริงๆแล้วนโยบายคนละครึ่งที่ที่ออกมาเนี่ยเป็นการกระตุ้นระยะสั้นซึ่งมีความจำเป็นอยู่นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามองในภาพระยะยาวว่าเราจะลดค่าใช้จ่ายในระยะยาวนั้นได้อย่างไรหนึ่งในนั้นที่ยกตัวอย่างไปสักครู่ก็คือเรื่องของคุณแม่แล้วก็คุณลูกการที่ให้คนมีเงินออมในระยะยาวซึ่งจะช่วยในเรื่องของความมั่นคงมากกว่าอย่างเด็กๆทุกคนเนี่ยเราก็จะมีการกองทุนในการออมในทุกๆเดือนจนกระทั่งเขาอายุสิบแปดเขาจะมีเงินออมจากรัฐเนี่ยกว่าแสนบาทเพราะฉะนั้นก็เป็นต้นทางในการที่เขาจะไปประกอบอาชีพหรือว่าไปเรียนต่อหรือแม้แต่ไปท่องเที่ยวตามใจฝันก็ยังทำได้เลยเพราะฉะนั้นเราดูที่ว่าความต้องการในแต่ละห้วงเวลาของเศรษฐกิจเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างไรบ้างแต่สิ่งสำคัญเรามองในภาพระยะยาวด้วยค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ เดี๋ยวตามไปหนองจอกด้วยป่ะ ไปหนองจอกด้วยป่ะ ด้วยไป แต่ว่าพรุ่งนี้หัวหน้าลงแต่เช้าเลย